คิดถึงแล้วเนี่ยคืนนี้ต้องเหงาแน่ๆเลย
คิดถึงเหมือนกันฮะ
ถึงลอนดอนแล้วพิมพ์มาบอกด้วยนะ
ได้ฮะ
แทน อย่าพูดหาพร่ำเพรื่อได้ไหม ดีต่อใจอ่ะ
มันดีต่อใจนะคะ แรดจริงๆนะคะ
อีเก้ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาทันเห็นตอนมึงแรดอะฮะ
โอ้ยกูอ่ะแรดฮะส่วนมึงอ่ะควายฮะ แหมใครจะเหมือนมึงล่ะคะปากแข็งซะขนาดนี้ อะไร
เออ พรุ่งนี้กูมีไปโรงงานแต่เช้ากับพีมนะ มึงอยู่ได้ใช่ปะ
พรุ่งนี้กูก็มีไปกองเหมือนกัน กูอยู่ได้ต้องห่วง
แน่นะ
กูมาเองได้กูก็กลับเองได้ค่ะ
อืม
กูอะห่วงแต่มึง ว่ามึงกับพีมเนี่ยยังไม่ถึงไหนต่อไหนกันเลย สงสัยกูเนี่ยต้องหาวิธีรวบรัดตัดความให้มึงซะแล้ว
ยังไงวะ
เอาเป็นว่า มึงรอดูคืนนี้นะคะ